Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Think you can beat me?
จ้อ อ้าวคนนี้กูเป็นทอรินแล้วเหรอ
อืม
สังงั้นน่ะสาเป็นแกนดาฟตั้งนานไม่เป็นไรเล่นทอรินก็ได้หล่อเหมือนกัน เอาไม่มึงจะเอาเหรออุ้ย ตีอยู่กับสักกระเด็นเลยแม่ง
เอ้ากูตอนแรกกูไม่ใช่แกนดาฟนี่หว่า
ใช่มึงเป็นชิลี่อยู่
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว กูไม่ใช่แกนดาฟแล้ว
ใช่ จั่วโฮ่จั่ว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 
<laughs> ธนูยิงชาวบ้าน
ยังไงธนูมึงยิงอ่ะยิงกองเร็ว
จัดไป
คิลี่ยิงเรียบร้อย
ตีเลย
ยังไงวะ
ต้องลงพลัง
อ๋อโอเค จัดไปไหนพลังขอพลังมารวมหน่อย มาแล้ว จอดอี นี่เรียบร้อย ลุยกันต่อครับลุยกันต่อครับ เก็บของก่อนจะพึ่ง ฟันมันกระทืบมันฆ่ามัน โจ้โฮ่โจ้ฟันขากระโดดสับเรียบร้อย โจ้โอ้ เอส ฟันแกนดาฟขอโทษแกนดาฟแกนดาฟขอโทษแกนดาฟ ไม่ตั้งใจฟันแกนดาฟเนี่ย ยิงเอาไม่ใช่เนี่ยมันต้องใช้คนไหนอ้าวโอเค นั่นแหละดึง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  อุ้ย มีตัวอะไรโผล่มาอีกแม่งเยอะเหลือเกิน จ้อโอ้ย่
ลงพลัง
อย่ออี
เอ้ยโจแดงแล้ว
จะตายแล้วดีมาก โอ้โจ้ ไอ้พวกกอบบินเอ้ยจะตายซะฟันขาสับกระโดดต่อย เอาไงต่อมาศัตรูมาเรื่อยๆ มีเลือดโอ้ ตาย โอ้ยไปใกล้บอสก็ไม่ได้โดนตีเอาตีเอาอันนี้ต้องใช้อะไรวะแกนดับแกนดับยิงหน่อยแกนดับ แกนดับครับยิงครับแกนดับยิงสิครับแกนดับมึงทำเชี่ยอะไรครับแกนดับยิงนั่นแหละมาแล้วกูลงพลังรอแล้ว จออีช ตามข้ามา เร็วอ้าวครับ โอ้มาเพียบเลย หนีเร็วตีนเยอะนั่นแหละ ไปแล้ววิ่ง <laughs> อ๋ออีชอีชในหนังขอให้ไปดูนะน้องฉากนี้สนุกมาก มา มาเป็นคีรีต่อก็ได้ เอามึงไม่เล่นแกนดับกูเล่นแกนดับ แกนดับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโจโอ โจโอโจยิงเข้าไปเฮ้ยโชโอโช เก็บของฟรีก่อนจะพึ่ง ดอกเพียบเลย ย่อ โอเค โว้ว ตกตายเฉยเลย <laughs> เอา
ติดไฟ
ติดไฟเฉยเลย เอาแล้วไงอะได้เปล่าโดดได้ใช่ไหม
เออแม่งโดดได้โดดได้โดดได้
กูโดดไม่ได้กูติดไฟ เอาเสร็จโดดได้ซะงั้น น่ะกูโดดไม่ได้กูติดไฟ
ได้ได้มึงต้องโดดให้ได้อารมณ์มาเนี้ย
อะไรวะ
กูรู้มึงทำได้แกนดับ
อ๋อได้ละ
เห็นไหม
ม้วนหน้ามาแล้วโอเค
เห็นไหมเดี๋ยวตกหัวหน้าตกได้
<laughs> มันต้องม้วนหน้า โดดขึ้นนี่ โดดไปข้างหน้าซะงั้น ย่าเฮ้ยโจโอโจโฮ โอ้
ยิง แกนดับยิง
ครับยิงแล้วครับ ไม่โดนครับ
ไอ้กอบบินสังกะบอย
นั่นแหละ ลอย แล้วไงต่อ มึงตีกูทำไม
เฮ้ยแม่งต้องงี้ รวมพลัง
เร็ว เร็ว
ไป
อ๋อชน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 เย้ มันโอ้โหครับมันมาก ยิงพลังอย่างเดียวกู หมุน
เออไม่ตก
มึงจะโดดทำไมครับ
เยี่ยแม่งตอนหมุนกล้องเยี่ยมึน
เร็วครับ
อารมณ์แบบกูเดินปุ๊บแม่งหมุนกล้องปุ๊บกูไปไหนไม่รู้
อ่ะ what the fuck อ้อเป็นเซตนี้แล้วกลับไปเซตนี้โอเค
แล้ว อ๋ออีกเซตนึงละ
ไปครับ เฮ้ยจ่อจ่อจ่อโจฟาดมั่วฟาดมั่ว
ไม่ตาย
มีให้กูเล่นมาเนี่ยเอากูเล่นเป็นทอรีนแล้วดีมาก นำเองไม่ห่วงอ้าว what the fuck เย้ เย้ทำไม อ๋อมันยิงต้องยิงอ๋อต้องยิงให้เรากระโดดข้ามไป
เดี๋ยวนะ กูกำลังสับสนอยู่มัน
อ้าว แล้วมึงจะลงไปทำไม
มีตัวไหนให้กูเล่นมั่ง อ๋อมีเชือกอยู่
ไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะ มีเชือกแล้วก็มีนั่นน่ะ ไอ้ยิงนั่นน่ะยิงหนังติ๊กอ่ะ
เยี่ยแม่งไหลอ่ะโอเค
เป็นให้มึงก็ได้เอาอยู่ไหนวะ มาแล้วม้วนหน้ามาแล้ว
เอ้าคือกูสะดุดแค่นั้นกูก็ตายแล้วเหรอตายง่ายจัง
มึงมาหากูได้ไหมเนี่ยกระตุกนั่นแหละ มันเป็นสีเขียว
เฮ้ยตรงนั้นกูจะไปไงวะ
อะไร
ไอ้เหลืองเหลืองทองเหลืองทองทอง
นี่ไงไปได้โอ๊ยรถ
ไอ้ทองทองนั้นกูจะไปไงวะ
มันต้องตัวอื่นเปล่า
ก็น่าใช่
ไป เข้ามาเล่นบอกไม่สนใจเนื้อเรื่องเสริมไหมอ่ะ
เออก็จริง
กูตกรอบที่3เลยเว้ย แม่งตกได้ตกดีจริงเว้ย
เออแม่งว่ากูก็ตกอ่ะ
จังหวะโดดมันไม่ค่อยมีเลย
เออแม่ง
นี่กูถึงแล้วเนี่ย มาเรียบร้อยลงไป เป็นไงพระเอกจริงๆกู
อืม
จอจอไปครับ โต โตเฮ้ยจะตก <laughs> เอาขึ้นไม่ให้ไปเย่ ต้องใช้นั่นดึงอ่าฮะตามมึงแล้วนั่นแหละ
นี่ไปไทยแล้ว
กูเล่นเป็นทอรินต่อ มึงไปไหนครับมึงจะไปไหนครับ
ติด กูติดบั๊ก
อ๋อโดนกอกออกฆ่าไอออกไม่เห็นว่าพูดเดียวกันอีก อ่ะ มึงใช้นั่นแหละนั่นแหละ ไปดึงครับเดี๋ยวครับ เพื่อนรีบครับเพื่อน ดีมาก ระวังหล่นรูครับพี่ ไปครับ ตัดเชือก เชือกไหน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงทองทองเนี่ย
ตัดสิ
แม่งไม่ตกเลยเมื่อกี้
เรียบร้อย <laughs> บันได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 เร็วบันได ยุสไป
ไป
ยา
เออเจ๋งว่ะ
ปีนไปเลย ไป อ้าวกูติดเลยเนี่ย จะหล่นแล้วกูจะหล่นแล้วช่วยด้วยนั่นแหละ ไป แหมมันซะเหลือเกินฉากนี้ ดูพลังดูพลังดูพลัง
ไม่ มึงเดี่ยวเลยเดี่ยวเลยไม่ต้องพลังอ่ะ
ไหมอ่ะ จ้อ ไปครับอ้าวแวบกลับมาฝั่งนี้ไปฝั่งนี้ลุยต่อ แหมมันซะเหลือเกินฉากนี้ วางฉากไอ้ตอนลอยตอนล่องไอ้ล่องน้ำภาค2ว่ะ ใช่ไหมจำได้ปะ
คงไม่เหมือนในหนังอ่ะ
เสียดายว่ะอยากให้เหมือนในหนังเขาอ้าว
ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้ เป็นแกนดาฟต่อดีกว่า
รีบไปไหนเนี่ย
แกนดาฟนั่นแหละ ไปต้องโดดข้ามไปสินะตามหนังเป๊ะอันเนี้ย เย้
ไม่ต้องยิง
ต้องยิงนี่ว่ะ เอาฟิลี่มา
มา
กูเองนี่แหละ
กูนี่หว่า
กูเนี่ยยิงให้เมื่อกี้
สีน้ำเงินนะ
เหรอ
กูสีน้ำเงิน
โอเค กันกูกลับเป็นเกนดับต่อไม่รู้กูกลับเป็นเกนดับต่อแล้วทั้งนั้น
มึงเป็นตัวอะไร
อ๋อกูเป็นอีกตัวหนึ่งเอา วัด งงกับชีวิตตัวเอง
โดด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 
โอเค ย่อจ่อจ่อจ่อต่อต่อต่อ โอ้ยเกนดับมา ใครตีกู
ตัวอะไรก็ได้มาแม่งธนูยังลำบาก
มาเกนดับ ซัดอย่างเดียว บาย มาเข้าของ ตัวโอ้ตรงนี้ไหมอ่ะ อ่าฮะ เอาแล้วกูทำอะไรเมื่อกี้อ่ะ
นี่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 อยู่นี่
ครับเอาเลยครับ
ไปไหนวะ
น่าจะตรงนี้ หรือเปล่าวะ
ตีไปก่อน
ไม่รู้ โยนไปฝั่งนู้นป่ะ ฮะ อ๋อกลับเหรอ
เดี๋ยวต้องดูรอบดีกัน กลัวผิด
มึงก็วางลงแล้วกูจะเอาไปเอง
งั้นเดี๋ยวกูไปฟาดนู้นเอง
จ้ะ นี่ไง
เกือบไปแล้ว กูเกือบไปแล้ว
เนี่ยประกอบ
ติดปลั๊กไม่ติด
เชลพาดด้วยใช้นภาพไปก่อนเลยช่วงนี้ เร็วครับสะพานมาแล้วครับ เย้ อ้าวฝั่งนี้ต่อครับลุยกันต่อครับโอ้โหยาวมันมากครับ
เออไม่ตก
<laughs> กระโดดอย่างเท่อะ ตี จ้าอุ้ย อุ้ยอุ้ยอ้ออ้ออ้อ
ตั้งค่ายกล
เก็บกด2เดี๋ยว ต้องตั้งเดี๋ยวไม่ให้กูตั้งไอ้นี่มันตีกู ลงไปอย่าตีกูกูกลัวมึง เอาสิใครกลอยู่ไหน เนี่ยเชิญใครกล ไปครับ แสงก็ได้
เอา
อ่ะเกิดอะไรขึ้น
ต่อตัวใหม่ต่อตัวใหม่
วัด โอเค
มาเดี๋ยวอย่าเพิ่งโอเค
อ่าฮะแล้วกูขึ้น
ไป
เลยป่ะอ๋อเปลี่ยนตัวโอเค
ยังต้องอีกคนหนึ่ง ไม่3กลุ่มเลยนี่หว่า
ใช่มันขึ้นเลยเร็วโจ้ ชึบสูงซะเหลือเกิน แล้วกูไงต่อเนี่ยกูไปไงทีนี้
รอ
เร็วตีเพื่อบันไดเร็ว ข้าวของพังให้หมด จะไปโดนไฟ
เจอแล้ว
อ้าว
อ้าว
ตีต่อตีต่อตีต่อไอ้ตรงนั้นนะไอ้ลังนั่นแหละกูว่า นั่นแหละ หน้าเรียบร้อย เยี่ยมไป ตื่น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 อ้าวต้องใช้
อันนั้นออซัมแล้วออซัมแล้ว
awesome อีกแล้ว everything is awesome อีกแล้ว ไม้
เชือกหี
เชือก10หิน
ขวาขวาเออนั่นแหละ
5ใช้หินน้อยจังวะ หินมีโคตรเยอะแต่ใช้โคตรน้อยอ่ะ มา
ABC awesome
awesome everything is cool when it รับน้ำได้เรื่อยๆอ่ะเอาไป อันนี้ต้อง <coughs> โอเคประกอบต่อ แชะแล้วก็อันนี้อ้าวอันนี้กูเนี่ย กูผิดใช่ไหมเมื่อกี้
มั้ง
ขอโทษ
อันนั้นแหละ เฟื่อง
งงว่ะ <coughs> กูดูแล้วมันไม่ใช่เฟืองอะนะ
มุมกล้องอะไรเงี้ย
มุมกล้องใช่มันไม่ชิน
ไอ้แท่งดำ เฟื
อ่าฮะเรียบร้อย
องใหญ่
ไหน ได้ 12,000 เอง ของมึงอะ ดีมาก ฉลาดแสนรู้
จะแต่รู้คู่คุณธรรม
<laughs> นำประชาธิปไตย
อย่าพูดอย่างนี้ดีกว่า
เดี๋ยวท่านประยุทธ์มาโจมตีใช่ไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอย่าพูดชื่ออย่าพูดชื่อ
อย่า
ล่อแหลมมึงเนี่ย
แล้ว
หมุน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 
มึงถือว่าน้องไม่ได้ยินนะน้อง
แล้วเขาได้ยินกันทั่วบ้านทั่วเมืองตัวถัง เอาหมุนหมุนหมุนเร็ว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 มีแรงแค่นี้เหรอ
โอเค มันหมุนไปหมุนกลับอ่ะ
แล้วก็อยู่ข้างล่างนะเนี่ย
ยังไงมีสะพานมาให้แล้ว
อ๋อมีบันไดด้วยมีบันไดด้วย
จอด
แล้วบันได อะไรต้อง
บันไดแม่งโคตรไกลอ่ะ
อารมณ์แบบบันไดเสี่ยงมากอ่ะ อารมณ์แบบมึงไม่ตั้งกับพื้นมึงตั้งกับกลางมึงตั้งกลางอากาศอ่ะ
ล้ม อุตส่าห์กระโดดไปตี
โอ้ยไม่มุมอย่าแม่งตอนเนี่ยเปลี่ยนมุมกล้องดิ เนี่ยพอมึงเปลี่ยนมุมกล้องปุ๊บแม่งกูกะไม่ถูกเลย
โอเค โอเคกูมาข้างบนแล้วมา
เอาโดดไปก่อนเลย
ยอดทุบลงไป
เดี๋ยวทุบแล้วตก
เดี๋ยวกูตกฮึบ มา
เฮ้ยพ้นว่ะพ้นว่ะพ้นว่ะ เฮ้ยกูพ้นว่ะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
รอดละรอดละรอดละ
โอเคกูพ้นบ้างแล้วไปไม่เก็บของแล้วกูไปดีกว่า กับฝั่งแกนดาครับโอ้โหกำลังแกนดากำลังมันกันอยู่เลยทีเดียว แกนดาวไปลุยกันต่อ action ที่นานมากซีนนี้
มาละมาละ
ย่อ
เดี๋ยวจัดไป
อะไรจัดอะไรไป
นี่ไงทุบนี่ไง
เย้หิน
โอ้แม่งเยอะเลย
มูโซชัดๆตอนนี้บายพวกเราเย้ ตื่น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  มามีอะไรอีกไหมนำตามมาตามมาพวกเรา
ไม่มี
ตามแกนดับมาเร็ว ขายาวก็ดีงี้แหละเอื้อเอื้อตีไป ย่อ ยังไม่ตาย โอ้สวยแล้ว แกจะไปไหนเจะพอหมด อ้าว
สู้บอส
สู้อีกแล้วเหรอ
บอสเนอะ
สู้อีกแล้วเหรอ
ใช่
เหลือกัน3คนเองทอรินแกนดาฟกับโอ้โหสวยแล้ว
ความ
โอ้โห โอ้โห ยิงเมฆไม่เข้าด้วยโอ้ตายตายตายกูตายกูตายกูตาย
ต้องทำอะไรสักอย่าง
นั่นแหละ ทำอะไรไฟป่ะ
อันนั้นเอวอันนั้นเอว
แกนดาฟร่วงครับขอโทษ
ตีบอสตีลูกน้องตีลูกน้องตีลูกน้องแมงอุด
โอ้ย โอ้มันบอสมันยืนขวางอย่างงี้มันมองไม่เห็นเลย ตามกูอีกแล้วมึงสนุกไหมเนี่ยตามกูอยู่คนเดียวเนี่ย ย่ออุ้ยโจ โจ อุ้ยโจอุ้ยโจยิงแล้วเนี่ย เรียบร้อยโดนละก็จะยิงโดน ฆ่ามันฟันมันพูดอีกแล้ว เฮ้ยโอ้ จอ
ดูน้องตายแล้วดีใจ
<laughs> เอาไงต่อวะ อ้าวตันลงพลังลงพลังซัดเลยซัดเลยซัดเลย
มา กูรวมแล้วกูรวมแล้วกูรวมแล้ว
โจ อีสตาร์ทหนึ่งดอก ก็คำนี้ไปเรื่อยๆเหรอวะโอ้โห ขำขำ อ้าวอ้าวอ้าว อ่ะ ตีลูกน้องต่อยิงยิงอย่างเดียว โอ้ย โอ้ยแกนดับไม่อยู่แล้ว ดีนะมันคอตินได้ขีดจำกัดเกมนี้ ก็ให้เด็กเล่นน่ะเนาะ
ก็เด็กเล่น
เฮ้เฮ้เฮ้นั่นแหละขำ ขำตลอดมึงอะ เอ้า มาตีกันต่อ เฮ้ย โอ้ยโดนกูไอ้สัตว์ตีกูเมื่อกี้ นั่นจะตีนั่นจะตีกูอีกแล้วเดี๋ยวนี้ เอื้อ เอื้อ เออ what อะไรวะ ต้องรอเอ้ยอะไรเนี่ยเอาไม่ใช่อันนี้ไม่เกี่ยว นึกว่าเกี่ยวสิ ต้องทำไงวะ
ตีลูกน้อง
มัน3ทีลูกน้องอ้าลน3ทีลูกน้องเนี่ย ช็อตยิงปิ้ว <laughs> โดนมึง <laughs> จ้อจ้อ จ้อมีพวกเดียวกันอีกแล้วกู
ยิงลองยิงมันนะมันมีเป้าให้เล็ง
ขอโทษ ไม่มีเป้าใจลูกน้อง ต้องล่อมันไปตรงไหนปะ เฮ้ย เอ๊ะมันไม่ยอม ลองใช้น็อตพาร์ทดิ น็อตพาร์ทแสบตาไหม โอ้ย ยังไงวะ แต่ตัวไม่ได้เลยเปลี่ยนตัวก่อน เปลี่ยนตัวดีกว่าแกนดำงงงงง เดี๋ยวนะขอนึกภาพดีๆก่อนมันต้องทำไงวะทำไมเกมมันซับซ้อนจังวะฮะ โอ้ยเกมซับซ้อนเหลือเกิน
มีสองอย่างอ่ะเราไม่รู้ว่าติดบั๊ก
ใช่ เกี่ยวไอ้นี่ปะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนั้นเหล็ก
ก็ไม่ใช่ ตรงนั้นก็เป็นลูกศรเอวก็ไม่ใช่ มันเดินไปตรงกลางแล้วเดินไปแล้วเดินไปแล้ว
มาเดินไปละโอ้โหแม่งกว่าจะเดิน กูต้องตีลูกน้องไปเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ย
ใช่ มันโดดตามมึงอ่ะ เฮ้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 นั่นแหละ เฮ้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 อยู่ได้ นะมาตรงกลางแล้ว นั่นแหละ
รวมพลัง
รวมพลังไปมึงรวมพลังเลยเร็วจัดไป มันไปยืนรอด้วยนะดีมาก เฮ้ยจออี ตันเรียบร้อย แดงละ3 ทีไม่ต้องตีตั้ง3 ทีเลยเหรอ
ขอ3 ที
นานไปไหมวะ เล็งรอแล้วนี่ ยิงยิงยิง
อะไรวะแพ้ก็บินนี่คือแพ้ก็บินนะ
ยืนรอตรงนี้แหละแล้วรอดักยิงตรงนี้แหละกูไม่ทำอะไรแล้ว ก็บินมาที่กูดักตรงนี้แหละ ไล่คาถารอแล้วเนี่ย เร็วมาดิก็บินกูจะยิงซ้ำตรงนี้แหละ
เออ จู่ๆก็หลุดเฟรม
เร็วจัดต่อ มายังมายังก็บินมายังกูไล่คาถารอนานแล้วเนี่ย
ยัง
คูดาวหมดแล้วเนี่ย อ้าวกระเด้ง มาแล้วกูไล่คาถารอแล้วนั่นไง ยิงปิ้วปิดไม่ปิ้วไปโดนไอ้นั่นวะ
มันมีตัวอะไรบางอยู่
ใช่ ยิ้มไม่ดีเลยโอ้ ปิ้ว เอ้ยโอ้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้โดนกูนะ
รอ <laughs> ขอโทษไม่ตั้งใจกูชาร์จรอก็ได้ กูใช้น็อตพาร์ทรอก็ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอไปทางกูก็พอแล้วขอร้อง เอื้อ เอื้อ มันจะเมื่อไหร่เนี่ยว่ามันนานจังวะ เฮ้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 อะไร มาตรงกลางแล้วว่าใช่แล้ว นั่นไง เอาเลยพี่รวมพลังเย้ เสร็จ ย่ออี อ๋อตันเรียบร้อย อย่าพึ่งขอสักนัด อู้แสบตา เป็นไง <laughs> ในหนังแกนดับเป็นคนฟันไม่จำได้แต่เขาลดความโหดลง เฮ้ยโจโจอู้โจ คือลอยกัน อ๋อ หักไปเยอะส่วนเยอะส่วนสินะ เฮ้ยโจโจอุ้ย
ทำไมเรามีกราวิตี้อย่างเดียววะ
ไม่รู้ นี่คือกูโดนฟันเอาฟันเอาเนี่ยแกนดับแม่งยิงอย่างเดียวเลยมึงฟันดิแกนดับมึงฟันดิมึงใช้คาถาทำไมกูไม่เข้าใจใกล้ๆแค่นี้
เอา
อยู่ตรงกลางดีสุดละอย่าอยู่ออกข้างๆ เรียบร้อย ก็จะผ่าน เย้ อ๋อหลอดแล้ว แหมคุณไม่แย่กว่านี้แล้วใช่ไหม แย่กว่ามาแล้ว แถมตู้ซักผ้าด้วยมีหมูด้วยแถมมา อ๋อล้อเล่นแน่ๆเนี่ยงานนี้ แกดาวมันมาอีกแล้วแต่ยินเยอะอ้าวเพนสิตัวเธอ เร็วอ้าวคาถาหมดไฟหมดถ่านหมด
ไฟหมด
เฮ้ย แล้วไฟจะขึ้นแล้ว
เอาลอดลุดลอดลุด
ลุด ลุดลอดลุดไปกระดึม เร็วมันเร็วเร็วดิ ถ่านกูหมดเนี่ยออกไปชาร์จก่อนเอาหมูไปด้วยนะ <laughs> นั่นเองบิวโบกำลังหนี
โอ้ติดเหลี่ยมติดเหลี่ยม
ติดเหลี่ยม ของพวกเรานะ ของพวกเราอ่ะวิกหลุด <laughs> หลุดวิกมาด้วย อ๋อล้มโอ้แหวนเอกทำมาลง
โอ้ สวมทั้งแขน
อ้าว เดี๋ยวของรักของข้า เดี๋ยว อ้าวเจอ เห็นหลบหลบครับ ไปเร็วใส่สว่างเร็วเอาแกดับ เพนตีนเยอะเอาหมูไปด้วยแล้วจะเหยียบอ้าว อ้าวหายไปแล้วนะ อ้าว น้อยแน่น้อยแน่ เจ้าแบ็กกิน เจ้าหัวขโมย ชาบแช่งแกข้าจะเกลียดแกตลอดกาล เรียบร้อย จบ ชั่วโมงครึ่งแล้วเนี่ยรู้ป่ะ
อืม
เล่นได้มา2 ชั่วโมงแล้วเนี่ย
กี่ด่านสามด่าน
พอก่อนไหม 3 ด่าน ได้กอบบินตอนมึนๆมา <laughs> เย้ตื้อดื้อดื้อดื้อ ก็ท่านอย่างที่ว่าท่านต้องสนใจไงก็ไปดูในหนังเอาได้เพราะว่าพี่ก็ขี้เกียจพี่ก็แปลมั่วแปลซั่วไปเรื่อยแหละดูในหนังเอาสนุกดีจริงไม่ได้โม้ แนะนำเลยหนังสนุกมาก คือจะบอกว่าแม่งก็แปลงมาเอาแปลงบทจากในนิยายมาเอาตังค์มากอะไอ้ Lord of the Ring มี3เล่มทำ3ภาคอันนี้เล่มเดียวทำ3ภาค
อือฮึ อืมเจ๋งดี
<laughs> โคตรเอาตังค์อะพอก่อนไหมหรือไง
พอแล้วพอแล้ว
โอเคผู้ชมก็เดี๋ยวจบ part ที่นี้ก่อนแล้วกันก็อย่าลืมชอบก็ like Subscribe Facebook จะเคยเจอกันนะครับสวัสดีครับผมกระดกลิ้นสมันเลย ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop MTS Game Game Store for Gamer Steam ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ